มาดูนะพนักงานหาย โอ้ยไม่มีใครอยู่ โอ้ตายแล้วไม่มีโดนัทแล้วของหมดแล้วเนี่ยเขากลับบ้านกันแล้วเหรอ เฮ้ยออเดอร์มาทำไงอะ ไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เครื่องร้องนานมากเลยนะ เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย พนักงานลาออกหมดแล้วเหรอ หรือหนีกลับบ้านไปแล้ว หรือไปขี้วะ โอ้ โอ้ แต่ว่าของมันไม่มีแล้วนะดูออเดอร์ดิมีแค่นี้เอง แล้วเขาจะของที่ไหนมาขายให้เราอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว ทิ้งให้ใครดูวะเนี่ย เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยเอ้ย โอเคครับทุกคนจากการสำรวจ เดินดูทั่วร้านนะ ไม่มีพนักงานอยู่ในร้านแล้วนะครับโอ้โห
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมันกดเยอะ
ยกเลิกสิครับรออะไร
แล้วรถมึงอะ อ๋อยังไม่มาใช่ไหม
โอ้โหเสียเวลากูอีก ไอ้ห่า70 คิวเลยกู ไปไหนของเขาวะดูดิ ของก็ไม่มีแล้วด้วยนะ อะไรกันวะเนี่ย ไม่มันเสียเวลาตรงนี้แหละเวลายกเลิก เวลามีปัญหาอะไรมันติดต่อยากมากเลยนะ พนักงานหายไปไหนวะ เฮ้ย หนักกว่าเดิมอีกกูเข้าแล้วออกใหม่ โอ้ยวันนี้ได้ยอดไหมวะเนี่ย เสียเวลาชิบหาย โอ้โห72 คิวเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง พักกล้องก่อน